คุณคงรู้จักขบวนการ 5 สี แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของขบวนการ 5 สี วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ 10 เรื่องราวของขบวนการ 5 สีกันครับ ขบวนการ 5 สีหรือซูเปอร์เซนไทเป็นซีรีส์การ์ตูนจากญี่ปุ่น วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปรู้จักกับ 10 ขบวนการ 5 สีที่อยู่ในความทรงจำกันครับ อันดับที่ 10 Life Man Life Man เป็นขบวนการสุดยอดสรรพสัตว์ Life Man หรือในชื่อญี่ปุ่นโจจูเซนไตไลฟ์แมน ออกอากาศทางโทรทัศน์ในประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ในปี 1988 มีจำนวนทั้งหมด 49 ตอน Life Man เป็นซีรีส์กระบวนการนักสู้ที่มาในตรีมสัตว์ โดยมีทั้งโลมา เหยี่ยว ไบซัน ซึ่งในตอนแรกกระบวนการนี้มีสมาชิกเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น แต่ก็มีการเพิ่มสมาชิกเข้ามาอีก 2 คนในภายหลัง จนครบ 5 คน และเป็นครั้งแรกที่มีการรวมร่างกันระหว่างหุ่นยนต์ยักษ์ 2 ตัว Life Man มีภารกิจที่ต้องต่อสู้กับกองทัพของศาสตราจารย์ บีอาร์สผู้ชั่วร้าย อันดับที่ 9 จูเรนเจอร์ กระบวนการไดโนเสาร์จูเรนเจอร์ หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นคือเคียวริวเซนไตจูเรน ออกอากาศทางสถานีทีวีอาซาฮีครั้งแรกในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ในปี 1992 มีจำนวนทั้งหมด 50 ตอน เป็นอีกหนึ่งขบวนการ 5 สีสุดฮิตในตำนานสำหรับเด็กๆในยุคนั้น ที่มาด้วยธีมสุดเท่ที่นำมาจากสัตว์โบราณอย่างไดโนเสาร์ ทีเร็กซ์ แมมมอส ไทรเซราทอปส์ หรือเสือเขี้ยวดาบ และเทราโนดอน มีแนวเรื่องเป็นแฟนตาซี และมีนักรบคนที่ 6 ดราก้อนเรนเจอร์ ภารกิจของเหล่าจูเรนเจอร์ คือต้องปกป้องมนุษย์และโลกจากปีศาจร้าย และได้ถูกอเมริกาซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเป็น Power Ranger จนโด่งดังในที่สุด อันดับที่ 8 Jetman ขบวนการวิหกสายฟ้า Jetman หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นคือโชจินเซนไต Jetman ออกอากาศครั้งแรกในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ในปี 1991 มีจำนวนทั้งหมด 51 ตอน เป็นอีกหนึ่งขบวนการในตำนานสำหรับเด็กๆในยุคนั้น ทั้งเนื้อเพลงฮิตติดหู เนื้อเรื่องตื่นเต้นเร้าใจ มีความดราม่า โดยมาในตรีมของสัตว์ปีกทั้งหมด คือ เหยี่ยว แร้ง นกฮูก นกนางแอ่น และหงส์ เจ็ตแมนต้องรับมือและปกป้องโลกจากการรุกรานของศัตรูต่างมิติ และต้องพบกับปัญหา ความรัก ความขัดแย้ง มิตรภาพ และความสามัคคี รวมถึงองค์กรไบรลัมผู้รุกราน อันดับที่ 7 ไดรเรนเจอร์ ขบวนการ 5 ดาวไดรเรนเจอร์ ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ทีวีอาซาฮี โดยออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ในปี 1993 มีจำนวนทั้งหมด 50 ตอน และตอนพิเศษในฉบับภาพยนตร์อีกหนึ่งตอน ได้รับต้นแบบมาจากสัตว์ในตำนานของจีนคือ มังกร สิงโต ม้าบิน พิเรน หงส์ และเสือขาว โดยตัวละครนั้นสวมชุดดีไซน์ที่สวยงาม การต่อสู้จะคล้ายกำลังภายในของจีน โดยมีอาจารย์คาคุผู้สืบทอดอาณาจักรไดโบราณ ได้คัดเลือกหนุ่มสาวผู้มีพลังวิเศษ 5 คน มาเป็นตัวแทนของดาว 5 ดวง ในนาม Dry Ranger เพื่อต่อสู้กับอาณาจักรมารโกไมโดยหุ่นยนต์ของขบวนการนี้ก็ถูกอเมริกาซื้อลิขสิทธิ์ไปรวมกับ Power Ranger ด้วย อันดับที่ 6 คาคุเรนเจอร์ ขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ในปี 1994 ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีอาซาฮี มีทั้งหมด 53 ตอน เป็นกลุ่มนักสู้ที่มาในธีมเรียบๆ แต่คลาสสิกตามสไตล์ของนินจา และเป็นครั้งแรกที่หัวหน้าทีมเป็นสีขาว แถมยังเป็นผู้หญิงอีกด้วย โดยภารกิจของคาคุเรนเจอร์ต้องกำราบบรรดาภูตผีปีศาจที่ออกมาสร้างความเดือดร้อนทำลายล้างชีวิต เพื่อทำให้โลกกลายเป็นดินแดนแห่งความตาย โดยคาคุเรนเจอร์จะเป็นขบวนการนักสู้ที่ฮิตมากในเมืองไทยในสมัยนั้น อันดับที่ 5 เฮอริเคนเจอร์ ขบวนการนินจาวายุเฮอริเคนเจอร์หรือในภาษาญี่ปุ่นนินปูเซนไตเฮอริเคนเจอร์ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ในปี 2002 ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีอาซาฮีมีทั้งหมด 51 ตอน ขบวนการนินจาวายุเฮอริเคนเจอร์ใช้นินจาเป็นตัวต้นแบบอีกครั้ง และมีสมาชิก 3 คน ซึ่งแตกต่างจากเรื่องก่อนหน้านี้ โดยเรื่องราวจะเกิดจากนินจาอวกาศจากัญจะได้เดินทางมาถึงโลกเพื่อตามหาสุดยอดอาวุธพิเศษที่จะทำให้พวกมันมีพลังมหาศาล ซึ่งเหล่านินจาเฮอริเคนเจอร์จะต้องต่อสู้กับนินจาอวกาศจากัญจะเพื่อหยุดยั้งแผนการร้ายนี้ อันดับที่ 4 อาบะเรนเจอร์ ขบวนการนักรบไดโนเสาร์อาบะเรนเจอร์หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นบาคุเคียวเซนไตอาบะเรนเจอร์ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ในปี 2003 ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีอาซาฮีมีทั้งหมด 50 ตอน โดยขบวนการนี้ใช้ตรีมไดโนเสาร์คล้ายจูเรนเจอร์แต่ออกแบบชุดได้เท่กว่า โดยตอนแรกขบวนการนี้จะมีตัวหลักแค่ 4 คน เนื้อเรื่องมีการหักมุมมากมาย และมีตัวละครพิเศษอย่างอาบะคลินเลอร์ที่ตอนแรกอยู่ในฝ่ายของศัตรู แต่ตอนหลังกลับแปรพักตร์มาเป็นนักสู้คนที่ 5 โดยอาบะเรนเจอร์จะมีภารกิจในการต่อสู้กับเหล่าเอเวอเรียนเพื่อปกป้องอนาเธอร์เอิร์ธจากการลุกราน อันดับที่ 3 ชินเคนเจอร์ ขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์หรือในภาษาญี่ปุ่นซามูไรเซนไต ชินเคนเจอร์ ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ในปี 2009 มีจำนวนทั้งหมด 49 ตอน หลังจากมีขบวนการนินจามาแล้ว ก็ถึงเวลาของขบวนการซามูไรบ้าง โดยขบวนการชินเคนเจอร์จะมีหน้ากากที่เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นตัวอักษรคันจิที่บ่งบอกถึงธาตุประจำตัวของนักสู้ โดยมีภารกิจในการกำราบเหล่าปีศาจร้ายที่คอยทำร้ายมวลมนุษย์ เพื่อต้องการครองโลกนามว่าเกโดชู ซึ่งพวกมันแสวงหาพลังงานและคอยกัดกินมนุษย์ เหล่าซามูไรชินเคนเจอร์จะต้องต่อกรและขับไล่ปีศาจให้พ้นจากโลก และชินเคนเจอร์ยังเป็นขบวนการแรกที่มีการเจอกันกับคาเมนไรเดอร์ด้วย อันดับที่ 2 โกไคเจอร์ ขบวนการโจรสลัดหรือโคไซคุเซนไตโกไคเจอร์ หรือในภาษาญี่ปุ่นไคโซคุเซนไตโกไคเจอร์ ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ในปี 2011 ทางสถานีทีวีอาซาฮีมีทั้งหมด 51 ตอน ขบวนการนี้เป็นขบวนการโจรสลัด 5 สี เป็นกลุ่มนักสู้ที่ออกมาฉลองครบ 35 ปีของขบวนการ 5 สี มีความสามารถพิเศษที่เรียกได้ว่าที่สุดในจักรวาลของขบวนการ 5 สี เพราะว่าโกไคเจอร์ทั้ง 5 คนสามารถแปลงร่างเป็นนักรบ 5 สี ตั้งแต่ขบวนการแรกยันขบวนการที่ 3 สีเลยก็ว่าได้ เลยกลายเป็นขบวนการ 5 สีที่โด่งดังมากๆ และตัวสมาชิกของแต่ละคนก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่องวันพีซอีกด้วย โดยภารกิจของโกไคเจอร์คือการต่อกรกับซันการ์ดที่ได้กลับมาหวังยึดครองโลกเป็นครั้งที่ 2 อันดับที่ 1 จูโอเจอร์ ขบวนการเจ้าสรรพสัตว์จูโอเจอร์ หรือในภาษาญี่ปุ่นโดบุสึเซนไตจูโอเจอร์ เป็นตัวละครโทรทัศน์โทคุซัตสึจากละครชุดซูเปอร์เซนไตซีรีส์ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ในปี 2016 ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีอาซาฮีในประเทศญี่ปุ่น มีทั้งหมด 48 ตอน จูโอเจอร์ เป็นนักสู้ลำดับที่ 40 ของขบวนการ 5 สี มีเนื้อเรื่องที่สนุกเร้าใจ และขำขัน ปนความซาบซึ้ง มิตรภาพของคนกับชาวจูแลนด์ โดยมีมนุษย์โลกธรรมดาเป็นหนึ่งในสมาชิกของขบวนการนี้ ส่วนสมาชิกที่เหลือจะเป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์ที่มาจากโลกจูแลนด์ เพื่อช่วยกันต่อสู้ปกป้องโลกและจูแลนด์จากพวกปีศาจเดเกเรียน ส่วนหุ่นยนต์นั้นได้รับแรงบันดาลใจจากลูกบาศก์มาออกแบบหุ่น จุดเด่นคือสามารถแปลงร่างกายเป็นสัตว์ได้
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 อันดับ
เรื่องราวของขบวนการ 5 สี
ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ